ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน แก้รัฐธรรมนูญ สวัสดีครับ วันนี้ เรื่องของประเทศทั่วไปนะ ที่ผมได้ไปศึกษามานะ ในเรื่องโครงสร้างการบริหารประเทศเนี่ย สิ่งสำคัญนะครับ ของประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย เขาให้ความสำคัญกับ อะไรนะซีวิลนะครับหรือประชากรมาเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็มา government แล้วก็ military นะครับก็คือทหารนะครับ ประชาชนจะเป็นอยู่ชั้นบนสุด รองลงมาคือเป็นรัฐบาล แล้วก็มาทหาร แต่วันนี้นะครับ ประเทศเรานะครับ รัฐบาล ทหาร ประชาชนอยู่ข้างล่างสุดนะครับ เราเลยเห็นว่ากองทัพในประเทศที่เจริญแล้วนะครับ ทหารนี่เขาแทบจะไม่เคยมาวุ่นวายอะไรกับการเมืองนะครับ การเมืองนี่เป็นเรื่องของประชาชน แล้วประชาชนก็เลือกคนที่มาเป็นผู้นำแต่ผู้นำเขานี่มีอำนาจมากมายนะครับ สามารถปลดผบ.ทบ.ผบ.ทอ.ได้อย่างสบายมากนะครับอย่างประธานาธิบดีนะครับ บารักโอบามาเนี่ยครับ เคยสั่งปลดผู้บัญชาการทหารอากาศ ในโทษฐานที่ขนย้ายนะครับ อาวุธนิวเคลียร์นะครับ ข้ามประเทศ มันคือความเสี่ยง ถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุมานี่ก็คือความเสี่ยงของประชากร ประธานาธิบดีสามารถสั่งปลดทันทีเลยนะครับ แล้วก็เป็นข่าวเล็กๆในหน้าหนังสือพิมพ์เท่านั้นเองไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตเลยครับ การจะย้ายจะใครจะได้เลื่อนตำแหน่งนี้ไม่ได้เป็นข่าวอะไรมากมายเลยครับเขาสนใจไงว่าใครจะเป็นผู้นำประเทศเขาแต่ประเทศเราเนี่ยนะวันนี้สื่อให้ความสนใจกับลุงพล น้องชมพู่ หวยจะออกอะไร ขุดเจอตะเคียนต้นตะเคียนจมดินที่ไหนแล้วก็การโยกย้ายข้าราชการนี่เป็นข่าวใหญ่มากใช่ไหมครับ การจะย้ายทหารนะคนหนึ่งจะปลดทหารนะคนหนึ่ง ใครจะขึ้นมาเป็นผบ.โอ้โหเป็นข่าวใหญ่มากในประเทศนี้ ผมไม่รู้มันจะมีความสำคัญขนาดนั้นได้ไงมันมีความสำคัญจริงนะสถาบันชาติเนี่ย มันควรจะมาเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งชาติก็หมายถึงก็คือประชาชน ใช่ไหมครับ ประเทศเราประกอบด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับเราพูดกันมาตั้งนานแล้วครับแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ ประชาชนนี่อยู่ชั้นล่างสุดเลยครับ แต่ประเทศอื่นเนี่ยประชาชนอยู่อันดับบนสุด รองลงมาคือผู้นำประเทศ คือประธานาธิบดี ส่วนทหารก็เป็นเพียงแค่หน่วยงานหน่วยงานหนึ่ง ที่มีหน้าที่ในการดูแล ปกป้องประเทศ แค่นั้นเอง นะครับ ส่วนหน่วยงานตำรวจ นะครับ governor หรือว่า city sheriff ก็เป็นแค่หน่วยงานเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็ทำหน้าที่กันไปนะ ประชาชนจะสนใจนี่ว่าใครจะเป็นผู้นำและจะมีนโยบายยังไง นะครับแต่บ้านเราเนี่ยทหารแม่งโคตรวุ่นวายแล้ว ผมรู้สึกว่าทหารเราเนี่ยวุ่นวายแล้วรู้สึกให้ความสำคัญกับคนนู้นเป็นบิ๊กเรียกบิ๊กนั้นบิ๊กนี้ ผมก็อยากดูมันยาวกี่นิ้วว่าบิ๊ก เรียกบิ๊กบิ๊กเนี่ยนะผมว่าเผลอๆแม่งสั้นกับผม นะ นี่เรากำลังให้ความสำคัญที่ผิดประเภทมากเลยครับ เรากำลังเชิดชูข้าราชการซึ่งควรจะอยู่ภายใต้ ประชาชนนะแต่วันนี้เขากลับอยู่เหนือหัวประชาชน นะครับวันนี้คือคนที่เป็นผบ.ทบ.นี่มีอิทธิพลเหลือเกินนะ ใครก็เกรงกลัวเกรงใจใช่ไหม นายกยังเรียง ปอดปอดเลยนี่แม่งปฏิวัติ คุณว่ามันใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมครับ เราลองดูประเทศอื่นที่เป็นใช้ระบบประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีเอาประเทศที่มีนายกรัฐมนตรีอย่างเช่นอังกฤษเนี่ย รัฐบาลเขาเนี่ยก็ต้องฟังเสียงประชาชนประชาชนเป็นใหญ่นะ แล้วก็มอบอำนาจให้กับรัฐบาลรัฐบาลก็ไปสั่งกันกองทัพเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะของหน่วยงานรัฐเท่านั้นครับ ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรมากมายเลยอย่างประเทศเราวันนี้นะประเทศเราวันนี้โอ้โหแบบแม่งผบตรผบใครเป็นแม่แม่ทัพ กองทัพ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องคอยลุ้นว่าใครจะขึ้นมาใครจะใหญ่นะ ส่วนประเทศอื่นเขาไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่โตแล้วมันก็เลื่อนตามลำดับอาวุโส นะแล้วก็ทำหน้าที่ไปก็เป็นแค่หน่วยงานหน่วยงานหนึ่งเท่านั้นเองที่มีหน้าที่ดูแลประชาชนทหารก็ไม่มาวุ่นวายเรื่องการเมืองก็รับคำสั่งจากประธานาธิบดี ตำรวจก็มีหน้าที่ดูแลประชาชนก็รับคำสั่งจากผู้ว่าการรัฐ แต่วันนี้นะโอ้โหครับ หน่วยงานกรมกองต่างๆของเราเนี่ยแม่งอำนาจแม่งเยอะเหลือเกิน ประชาชนนี่อยู่ชั้นล่างสุดนะครับ ผมก็พูดให้ฟังนะครับ นี่คือความแตกต่าง นะยิ่งวันนี้คุยกับพี่ประเดชมานี่ แกยังถอดใจแกบอกว่าไง ความหวังแกก็ดีใจที่ได้เห็นเด็กรุ่นนี้ กล้าที่จะ กำหนดอนาคตของตัวเองนะ อืม นั้นโลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆคุณเห็นว่าวันนี้เด็กเขากล้ามากที่จะลุกขึ้นมาปกป้อง อนาคตทวงถามสิทธิ์ แล้วก็ต่อสู้อย่างไม่เกรงกลัวด้วยนะครับเนี่ยที่คนรุ่นเราเนี่ยหลายคนหดหัวเป็นเต่าในกระดองไม่กล้า นะครับเรายังเคยชินกับการที่ยอมก้มหัวกับ ทหารตำรวจ ข้าราชการระดับสูง นะครับเรายังยืนกุมไข่ คุยกับคนพวกนี้นะ นะแต่ในขณะที่ประชาชนในประเทศอื่นเนี่ยเขา ไม่ได้เป็นแบบเราเลย เขารักและหวงแหนในสิทธิ์ อืม เห็นไหมสิ่งที่ผมพูดคุณว่าจริงไหมครับวันนี้คุณลองดูเดี๋ยววันนี้ผบ.ทบ.แทนที่จะวุ่นวายอยู่กับการดูแลอธิปไตยของชาติ ฟังคำสั่งจากประชาชนครับ บางครั้งก็มาชวนประชาชนทะเลาะอีก มาขู่ประชาชนซะอีกไง ใช่ไหมครับ อืม ฟังกูไว้เดือนหน้า รอดูเอาม็อบจะไม่มีและลุงเจ้าจริง กลัว เอาสักทีครับ เดือนหน้ากูว่าลุงจะไม่มีประเทศอยู่ <laughs> เด็กๆเขาไม่ได้กลัวคุณเห็นไหมว่าเขาไม่ได้กลัวเลยคุณจะเอาคดียัดอะไรเขาก็ไม่ได้กลัวนะครับนะ นะไอไอโอชั้นต่ำนะครับนะ กูว่าดูเดือนหน้าแล้วว่าใครจะไปก่อนนะระหว่างม็อบหรือว่าลุงนะ แต่กูว่าลุงแม่งเดือนหน้าจะอยู่ถึงหรือเปล่า นะ นะเอามารอลุ้นกันเล่นๆระหว่างลุงกับม็อบนะครับ คุณว่าใครจะอยู่ใครจะไป นะครับ วันนี้นะมีการหยิบยกครับ แรกๆนะผมก็ยอมรับ ที่ผมรู้สึกไม่สบายใจและอึดอัด ที่มีการพาดพิงสถาบันแต่วันหลังผมฟังเหตุผลของพวกเขานะ ผมเริ่มคล้อยตาม นะว่าวันเนี้ย ถ้าเรายังอวยโดยที่ไปหลับหูหลับตาอวยนะยิ่งทำให้เสื่อม ยิ่งทำให้เสื่อมนะ แล้ววันนี้นะสถาบันเนี่ยกลายเป็นเครื่องมือ ของคนที่มีอำนาจ ใช้ยกขึ้นมาเพื่อจัดการกับคนที่เห็นต่าง นะครับ นะครับคนที่อ้างว่าปกป้องเนี่ยครับ คือคนที่ได้ประโยชน์มาก ในการใช้สถาบันในการทำลาย ฝ่ายตรงข้าม คุณว่าจริงไหม วันนี้ผมไม่สามารถเถียงได้เลยนะครับ ผมคุยกับหลายๆคนเนี่ย มาว่า ไอ้พวกที่ออกมาตั้งกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ปกป้องสถาบันเนี่ยมันจริงหรือเปล่าวะ หรือมันเพียงแค่ต้องการจะโหน และใช้สถาบันเป็น เป็น เป็นในการที่อ้าง ที่จะจัดการกับฝ่ายตรงข้าม ลองคิดให้ดีนะครับว่าตกลงมันปกป้องหรือมันแอบอ้าง นะครับแต่ในขณะที่คนที่คิดจะปฏิรูปนะครับ กับพยายามที่จะทำให้สถาบันเนี่ยเป็นที่เคารพรักศรัทธาไง นั้นผมพยายามเถียงนะครับ ผมพยายามเถียงนะ แต่ผมไม่สามารถเถียงชนะ คุณเห็นไหมตอนแรกผมแม่งไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งพาดพิงกูทนไม่ได้กูไม่เอากับมึงนะเว้ยถ้าแตะต้องกูโดดหนีใช่ไหมแต่พอหลังๆนี่ต้องได้มีการปะทะคารมและถกเถียงกันเนี่ย ผมยังไม่สามารถเถียงชนะคนพวกนี้ได้เลย จริงผมนึกว่าอยากจะหาคนที่แม่งเถียงแบบไม่เถียงด้วยเหตุผลนะเว้ยไม่ใช่แบบ แม่ง คือหลับหูหลับตานะครับ อ่า คุณลองดูดิวันนี้ผมไม่สามารถเถียงชนะคนพวกนี้ได้เลย ใครๆก็รู้ว่าผมแม่งไม่เอาด้วยแล้วถ้าเกิดใครมาแตะต้องสถาบันผมพูดมาตั้งนานแล้วแต่ว่าวันนี้ ผมพยายามเถียงกับคนเหล่านี้นะผมแม่งยังไม่เคยชนะได้ ผมว่าผมก็เจ๋งนะแต่คุยเรื่องนี้อะไรแม่ง ไปไม่เป็นเหมือนกัน คุยเรื่องธุรกิจคุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะแต่พอมาคุยเรื่องนี้นะ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันผมจะเถียงยังไงดี ไอ้พวกที่กำลังกันเนี่ย หรือว่าไอ้กลุ่มอะไรไทยอะไรนะที่กำลังตั้งไอ้หมอนั่นนะ ไอ้หมออะไรนะครับที่กำลังตั้งถามว่ามึงจะมาปกป้องหรือมึงจะโหน หรือมึงจะทำให้เสื่อมลง หรือมึงจะยกให้สูงขึ้น นะครับเห็นไหม เหมือนสมัยก่อนนะครับ มีคนแอบอ้างสถาบัน แล้วก็ใช้ในการทำลายคนอื่น แต่วันนี้ เขาบอกวันนี้นะหลายคนเนี่ยที่บอกว่ารักเนี่ยมันรักจริงหรือเปล่า หรือแค่จะใช้เป็นข้ออ้างในการจัดการกับฝ่ายตรงข้าม เพราะตัวเองถืออำนาจรัฐอยู่ในมือนี่ ชาวบ้าน ทำอะไรไม่ได้ เพราะวันนี้ดูเห็นนะครับเนี่ย เด็กที่โดนข้อหาโดนคดีเนี่ยนะครับ เขาจะไปมีปัญญาทำอะไรได้ เขาไม่มีรถถังแม้แต่คันเดียวนะครับเขาไม่มีปืนแม้แต่กระบอก เขาไม่มีเครื่องบินแม้แต่ลำเดียวนะครับ นะครับเขามีแค่ไมโครโฟน รู้เด็กๆรุ่นนี้นะมันไม่ธรรมดา นะครับนอกจากใจสู้ กล้าหาญและแม่งยังมีเหตุผลที่แหลมคม จนเราคาดไม่ถึงเลยนะว่าเฮ้ย วันนี้เด็กเขาคิดได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย คุณเห็นว่าหลังๆนี่ผมยอมอะผม ผมไม่กล้าเถียงนะครับเจ็บตัว เจ็บตัว นี่ก็เจ้ากรมข่าวลือนะครับมาประกาศทำประกาศสนับสนุนนักศึกษาไทย เฮ้ยคุณแม่งมั่วแล้วอย่าไปมั่วแล้วตอนนี้ทำเองแม่งเอาตัวไม่รอดเลยนะตอนนี้นะครับ นะมีคดีตำรวจยิงคนดำตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่นะครับนะ ประเทศเราวันนี้ต้องยอมให้คนรุ่นใหม่จริงๆเราก็เพียงแค่สนับสนุนเขา ประคับประคองเขาแล้วก็ฟังเหตุผลของเขา นะครับ ผมก็จะไม่วู่วามผีผาม นะครับ นะ ก็คงนะก็เป็นบทเรียนนะที่ดีกับตัวเราเองว่าบางครั้งนะสิ่งที่เราคิด นะครับ นะผมได้ดูได้ดูดูคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับนะ มีชายคนหนึ่งแต่งตัวมอมแมมนะครับ เดินไปสั่งพิซซ่า นะครับ แล้วสั่งเสร็จก็เดินจะกลับมานั่งที่โต๊ะก็มีคนหนึ่งแต่งตัวดีมากนะครับใครได้ดูคลิปนี้บ้างไหมครับ แล้วก็เดินชนกันหน่อยนึงครับ คนที่แต่งตัวดีก็รู้สึก ตัวฉันจะสกปรกเพราะชนกับคนเมื่อกี้ที่แต่งตัวมอมแมม นะครับ แล้วก็ไปนั่งที่โต๊ะ คนมอมแมมก็นั่งไปนั่งที่โต๊ะดันโต๊ะเดียวกันนะครับ ไปนั่งที่โต๊ะเดียวกันใช่ไหมครับระหว่างคนมอมแมมแต่ว่าคนมอมแมมก็ไม่ได้คิดอะไร ส่วนคนที่แต่งตัวดีเนี่ยรู้สึกรังเกียจคนนั้นว่าตัวสกปรกเดินชนเขาเนี่ยทำเสื้อผ้าเขาเลอะ แล้วก็นั่งอยู่โต๊ะเดียวกัน สักครู่พนักงานก็เอาพิซซ่ามาเสิร์ฟ พิซซ่าจานนั้นมีห้าชิ้น นะครับ นะครับนะมีห้าชิ้น มาวางปุ๊บนะครับ คน คนที่มอมแมมนะ ก็ดึงดึง ดึงจานมานะ แล้วก็หยิบกิน คนที่แต่งตัวดีก็มองหน้าแล้วก็ด่า นะครับ แล้วก็ดึงจานกลับแล้วก็หยิบกินคนละชิ้น ก็กินไปคนละชิ้นตัวกินไปคนละสองชิ้นแล้วเหลืออยู่ชิ้นเดียวนะครับ คนที่แต่งตัวมอมแมม ก็หยิบถาดเลื่อนมาหาตัวเองแล้วก็หยิบปากกินไอ้คนที่แต่งตัวดีก็บอกเฮ้ย มึงยังเหลือชิ้นสุดท้ายมึงยังจะแย่งกูอีกแล้ววะเนี่ยนะครับ ชายที่แต่งตัวมอมแมมก็เลยแบ่งพิซซ่าที่ชิ้นเดียวอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ส่งให้กับ คนที่แต่งตัวดีว่าแบ่งให้ นะครับ สักพักนะครับก็มีพิซซ่าถาดที่สองเอามาเสิร์ฟ และคนเสิร์ฟก็บอกว่าอันนี้สำหรับคุณ สำหรับคนที่แต่งตัวดีนะ แต่ไอจานที่เสิร์ฟนั้นน่ะมันเป็นจานที่เขามาเสิร์ฟให้กับคนแรกที่เขาไปสั่งตัวมอมแมมคนแรก เห็นไหมครับ คนที่แต่งตัวดีก็นึกว่าเขาเนี่ยเป็นคน แล้วเขาก็ด่าว่ามึงทำไมไม่หางานทำจะได้ไม่ต้องมาแย่งอาหารเขากินอะไรเงี้ย แต่พอท้ายสุดกลายเป็นว่าไอ้คนที่แต่งตัวมอมแมมเนี่ย เขายินดีที่เขาจะแบ่งนะพิซซ่าห้าชิ้นเนี่ยให้คุณกิน โดยเขาไม่รู้สึกอะไรที่เขาจะแบ่งถ้าคุณอยากแชร์คุณหยิบกินในจานเขาก็ให้กินแต่ว่าไอ้คนที่แต่งตัวดีคิดว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของพิซซ่าจานนั้น ทั้งนี้ไอ้คนนั้นมันมันเป็นคนสั่งคนแรกใช่ไหมครับแล้วเขามาเสิร์ฟก็เสิร์ฟไปกับคนแรกคือคนที่แต่งตัวมอมแมม ส่วนไอ้ถาดที่คนที่มาที่หลังเนี่ยเพิ่งจะมาถึง ท้ายสุดไอ้คนแต่งตัวดีก็ต้องขอโทษเฮ้ย ฉันนึกว่าพิซซ่านั้นเป็นของฉัน เห็นไหมครับ หนังกลายเป็นหนังคนละม้วนเห็นไหมใครเคยได้ดูคลิปนี้ไหมครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพิซซ่าครับนั้นบางอย่างนะสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันใช่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แล้วผมก็เจอมากับตัวแล้วไงว่าเนี่ย การที่ผมไปต่อว่าเด็กๆมันอย่างรุนแรงนะ ไปด่าเด็กๆอย่างรุนแรงว่ามึงแม่งไปพาดพิงสถาบันกูรับไม่ได้เลยครับ แต่ท้ายสุดนะ เราก็พยายามเปิดใจฟังดูพยายามนะ ผมกลับต้องยอมจำนน นี่เห็นไหมครับ เหมือนกันที่ผมตอนแรกผมว่าผมรับไม่ได้ผมฟังแล้วผมรู้สึกหงุดหงิด นะครับ พวกเราก็เช่นเดียวกันผมอยากให้เรามีสติมากขึ้นนะ เราเลิก เราจะไม่ต้องเลิกที่จะเชื่ออะไรตามความเคยชินนะ เราต้องเริ่มฟังเหตุผลคนอื่นมากขึ้น นะครับ ผมก็คงไม่กล้าที่จะสอนใครนะครับ ก็เคยบอกสิ่งที่ผมพูดก็พูดให้คิดไม่ได้พูดให้เชื่อ ฟังผมก็ยังยืนยันนะไม่ต้องเชื่อ แต่อย่าให้เก็บเอาไปคิด ที่เหลือคุณก็ จัดการตัวคุณเองนะครับ นี่เห็นไหมครับ เหมือนกันที่ผมตอนแรกผมว่าผมรับไม่ได้ผมฟังแล้วผมรู้สึกหงุดหงิด นะครับ พวกเราก็เช่นเดียวกันผมอยากให้เรามีสติมากขึ้นนะครับ เราเลิก เราจะไม่ต้องเลิกที่จะเชื่ออะไรตามความเคยชินนะ เราต้องเริ่มฟังเหตุผลคนอื่นมากขึ้น นะครับ ผมก็คง ไม่กล้าที่จะสอนใครนะครับ ก็เคยบอกสิ่งที่ผมพูดก็พูดให้คิดไม่ได้พูดให้เชื่อ ฟังผมก็ยังยืนยันนะไม่ต้องเชื่อ แต่อย่าให้เก็บเอาไปคิด ที่เหลือคุณก็ จัดการตัวคุณเองนะครับ แสดงว่ามีหลายคนเคยดูคลิปนี้ใช่ไหมครับ ในเรื่องของคนที่ผมเคยดูแต่มันนานแล้วก็นึกถึงนะว่า เนี่ยแวบหนึ่งที่แบบสิ่งที่ผมมองเห็นผมเชื่อผมแบบนั้นแต่ท้ายสุดวันหนึ่งผมก็ ค้นพบว่าเอ้ยสิ่งที่ผมเชื่อมันไม่ใช่เป็นความจริงนี่หว่า ดังนั้นคนเราก็ย่อมมีสิทธิ์พลาด ผมก็ยังมีสิทธิ์พลาด แต่ผมก็ยังรู้ตัวผมพลาด แต่ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ดื้อดึงดึงดันนะครับ แต่บางครั้งการที่ผมรู้สึกว่าผมได้สติ มีก็ยังมีบางคนมองว่าผมกำลังโหนอีก ทำตัวลำบากนะ ทำตัวลำบาก แต่ผมก็พยายามจะปรับครับ ผมไม่รู้สึกอะไรนะผมไม่รู้สึกอายนะ ผมก็รู้สึกเออบางทีเราบางครั้งเนี่ย เราก็ไม่ใช่ว่าจะถูกเสมอตลอดไปบางครั้งนี่เราอาจจะตกม้าตายตายน้ำตื้น และผมก็เชื่ออย่างที่เด็กบอกว่าวันนี้นะ คนที่บอกว่ารัก ไม่ได้รัก แต่กำลังใช้ เป็นข้ออ้างในการจัดการกับคนที่เห็นต่าง และผมก็เชื่ออย่างที่เด็กบอกว่าวันนี้นะ คนที่บอกว่ารัก ไม่ได้รัก แต่กำลังใช้ เป็นข้ออ้างในการจัดการกับคนที่เห็นต่าง แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ บางครั้งการวู่วามหุนหลันพันแล่นของผมนะครับ แต่ถ้าเราเปิดใจครับวันหนึ่งเราก็จะเขี่ยผงที่อยู่ในตา ตาสว่างขึ้น แต่แน่นอนครับในม็อบมันมีคนหลากหลาย นะครับมันอาจจะมีหลากหลายความคิด แต่ถ้าเราดูสาระ นะครับ จริงๆเนี่ยเราจะเห็น นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมด